มาเลยอ่ะ
หนูไม่ได้กลัวปลาหรอกแต่ว่าหนูยืนไม่ถึงจะไม่เล่นน้ำอีก
มาพาอุ้มมาป้าปกป้อง มาป้าจัดการโอเคถ้ามันต่อทีเดียวขึ้นเลยเร็วๆดิมาเร็วๆเดินอ่ะ ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซ น้องกาย
อยู่จังหวัดอะไรกันคะตอนนี้
อยู่จังหวัดกระบี่เหมือนเดิมค่ะ
อ๋อโอเคเรามาเที่ยวที่ไหนคะวันนี้คะน้องเกดฮะ
วันนี้พามาเที่ยว
สระมรกต
ที่ไหนฮะ สระมรกตเหรอคะสระมรกตนี่เราจะไปสามารถหยิบแล้วมาขายได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะยังไงคะ
ข้างในสระมันจะเป็นสีเขียวน้ำใสๆ
โอ้ โอ้
สระมรกต
เหรอโอเค
เขียวมรกต
น่าสนใจจังเลยอุ้ยนี่มาชุดอะไรฮะชุดว่ายน้ำเลยเหรอ
ว่ายน้ำเลย
พร้อมลงเลยเหรอฮะลุยเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ทางเข้าค่ะ ทางเข้า
ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาท
โอ้ถูกจังเลยนะคะเนี่ย สระน้ำผุด
ป๊าป๊าเดินเข้ามาก็เจอที่เล่นน้ำแล้ว
อ๋อไหนฮะโอ้มาถึงก็เรียบร้อยแล้วไปโดนเลยฮะ
เดี๋ยว
อย่าได้ลังเล ดีไหมฮะ ไปเลยไปเลย
ไปครับ
ไปเลยค่ะลุยเลยค่ะถอดรองเท้าแล้วลงเลยค่ะมาถึงก็ลงเลย ลงเลย โอ้โหโอ้โหไกลโอ้โอ้โหเย็นไหมคะเย็นไหม โดดไปอย่างรวดเร็วฮะ
ไม่เย็นเลย ไม่เย็นเลย
ไม่เย็นเลยเหรอจริงเหรอ ไม่จริงอ่ะเอาเกตโดดลงไปเลย เอาไปเลย ตุ้มตุ้มเลยตุ้ม โอ้โหเป็นไงเป็นไง หนาวไหม
ไม่ลึกเลย
หนาวไหมฮะหนาวไหม เกตเป็นไงหนาวไหม
น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดาเหรอจริงเหรอไม่หนาวเหรอโอ้มาถึงก็โดดลงน้ำเลยอ่ะ
ไม่หนาวเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะลุยอย่างเดียว โอ้ นี่ค่ะนี่เป็น แผนที่นะฮะมีหลายอย่างมาก ก็คือ อ๋อนี่เส้นทางเราไม่รู้อยู่ไหนนะ มาม่าเมื่อกี้ป๊าป๊าดู แอนไปไหนละ เมื่อกี้ป๊าดูเวลานะเขาบอกว่าบูพูอ่ะเปิดถึงแค่บ่าย 3เองเนี่ยสระน้ำผุดอ่ะ
ไม่เอาเราไม่ได้ไปถึงนี่เราไปแค่นี้พอสระมรกต
อ๋อเหรอ อ๋อเราไปแค่นี้พอใช่ไหม่ฮะอ๋อ
ใช
มีสระแก้วด้วย สระแก้ว Crystal Pool
อันเนี้ยที่บอ กว่า
Emerald Pool
ห้ามลงเล่นเพราะข้างล่างมันเป็นโคลนดูดเขาให้ดูอย่าง
อ๋ออ่ะไกลไหมคะไป
วันนั้นจำได้
1.4 กิโลค่ะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเส้นทางธรรมชาติ
ฮะ
1.4 โลแต่ว่าถ้าเราไปไม่ถึง ก็จุดที่ 7 ประมาณนี้
เออ
ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน
โอ้ยขอโทษ
อ่ะ
ขอโทษค่ะไปล้างฟัน
ไปไหม ไปค่ะไป ทำไมต้องวิ่งเลยฮะ ฮะทำไมอะกายหันมาบอกก่อนทำไม
อยากลงสระ
อยากลงสระเร็วๆเหรอโอ้โห ต้องวิ่ง โอ้ตากล้องก็ต้องวิ่งตามค่ะโอ้โอ้ พอยังเหนื่อยยัง <laughs> ค่อยๆเดินเดินสลับวิ่งนะ โอ้ย เอ้ยไปต่อ <laughs> ไปต่อแล้ว เอ้า ไงหยุดแล้วเอาไปต่ออีก <laughs> ดูแลทีนี้วิ่งแตกเลย <laughs> น้องพีซี่อะไรคะ
เห็ดขึ้น
ฮะ
เห็ดขึ้นแต่มาม่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มาเดินไปแล้วโอ้เห็ดค่ะ โอ้กินได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ฮะไม่ได้เหรอฮะไปต่อดีกว่าไป
หรือว่ากินได้ก็ไม่รู้
ยินดีต้อนรับสู่
จ้ะมาแล้วก่อน
สระมรกตค่ะดินแดนมหัศจรรย์พิสูจน์สายสัมพันธ์แห่งป่าไม้สายน้ำและชีวิตค่ะมาม่าหาทำไมถึงเป็นสระมรกตคะมาม่าหาเล่าให้ฟังหน่อย
มันเป็นสีมรกตไง
นี่ค่ะเขาบอกว่ามันเกิดจากสารละลายหินปูนหรือคาร์บอเนตและสารอื่นๆปนอยู่ในน้ำ
อ๋อจับตะกอนลงไปใช่ไหมฮะ
ก็เลยมีหินปูนมากค่ะเนื่องจากบริเวณนี้มีหินปูนมากก็เลยเหมือนกันตกตะกอนในน้ำเหมือนกัน
อ่ะแล้วในปากป๊าป๊ากับมาม่าก็มีหินปูนเยอะไม่เห็นเป็น
<laughs> มันก็ละหินปูนแล้ว
อ๋อเหรอฮะอ๋อไม่ใช่นะอ่ะ
นี่เขาบอกว่าสระมันกว้างเส้นผ่านศูนย์กลาง20 เมตรเลยนะแล้วลึก 1.2
อ๋อเฮ้ยไปดูเองของจริงอ่ะเสียเวลาครับไป
เขาไม่ได้ให้ดำผุดดำว่ายหรือเขาก็ให้ไปแบบ
เฮ้ย
ดูดิป๊าป๊าดูดิพื้นเนี่ยคือมันตกตะกอนจนเป็น
ตรงนี้มีปลา ปลา
นี่
ปลามีปลา
สีแบบ
ไหนฮะ
ปลา
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวอันนี้เหรอคะโอ้
เนี่ยปลา
ปลาค่ะโอ้ไปดูของจริงดีกว่าฮะ
คือสีมันเลยเป็นแบบขาวๆเลยนะ
น้ำใส
น้ำใสจริงๆ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เย้
เขาบอกว่าห้ามกระโดดน้ำ
ห้ามกระโดดน้ำนะฮะ
ทำไมอ่ะกระโดดขึ้นหน้าประตูไป้
โอ นี่จะจองกันเล่นตรงไหนก็ได้เหรอฮะเนี่ยหมาม่าหา
ใช่แล้ว
โอ้โหนี่แก๊งด้านซ้ายนี่เขา ดักน้ำตกค่ะตรงนี้ก็น่าเล่นนะฮะหมาม่าค่ะกายเอาตรงไหนดีครับ
ตรงโน้นเล่นมันกว่า
ไปดูบ่อใหญ่ก่อนไหม
เอาตรงนู้นเหรอบ่อใหญ่เหรอฮะ โอ้ นี่โอ้โห โอ้โห อันนี้นอนในน้ำตกค่ะให้น้ำตกมันสาดนะฮะ ส่วนตรงนู้นเป็นบ่อใหญ่อะ ไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่าใกล้ๆเลยนะ โอ้ยสีมัน
ระวังเลิศนะ
สีเขียวจริงนะฮะ เอ๊ะหมาม้ามีใครเขาสร้างสระว่ายน้ำตรงนี้จริงหรือเปล่าฮะ
<laughs>
ฮะ
มัน
เขาแบบแอบสระใส่น้ำคลอรีนไว้เปล่าฮะ
ไม่จริงหรอก
ไม่จริงเหรอนี่ธรรมชาติเลยเหรอฮะ โอ้ยน่าทึ่งนะ ไปดูกันไปดู นี่เลยโอ้ยเขียวปิดเลยฮะ แม่
เดี๋ยว
มีใครทำถังสีหกลงไปหรือเปล่าหมาม้ามันถึงเป็นอย่างนี้
ใคร
สงสัยป๊าป๊าต้องมาทำแน่เลย
ฉี่ลงไป
ใครอะไรฮะ
ใครฉี่ลงไปในนั้นหรือเปล่า
ใครฉี่แล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้เลยหรอ เนี่ยโอ้ถึงแล้วนะคะ อ่ะหาที่ตั้งลกลากดีกว่ามาฮะเอาแถวนี้ดีกว่าเนี่ยมีเก้าอี้ด้วย
โอ้โหแล้วก็ไปบอกใครเขาเลยเนาะ
นั่งเลยนั่งเลย เอาตรงนี้ไหม ตั้งลกลากเลยไหม
เนี่ยถอดรองเท้านี่ก่อน
เอาระวังลื่นนะฮะ
ถอดรองเท้าก่อน
เมื่อกี้หนูเลิก
ไป ตอนนี้เราตั้งรถล่าสำเร็จแล้วนะฮะจะลงยังฮะ
มันมีปลา
ฮะ
มีปลา
มีปลา
มีปลา ไหนฮะมีปลาไหนฮะ
เนี่ยเมื่อกี้เห็นนะว่าอยู่บนเลยอ่ะ
เอ้ยไม่มีหรอกปลาไปไล่มัน
กายทำอะไรครับกายทำอะไรครับ
สไลเดอร์โอ้สไลเดอร์จริงๆด้วยหามาเลยอ่ะ กระโดดที
เกต
เกสมา
สไลด์ลงไปเลยค่ะ
มาไล่ปลาให้มา เร็วเร็ว
หนูไม่ได้กลัวปลาหรอก
ไม่มีปลาเลยไม่มีเลย เออปลาไล่ไปเล่นตรงที่สวน
หนูไม่ได้กลัวปลาหรอกแต่ว่า
มาปลาอุ้มมาปลาปกป้อง
หนูยืนไม่ถึง
มาปลาปกป้องมา ปลาดูแลมาลูก
หนูจะไม่เล่นน้ำอีกแล้วนะ
ปลาจัดการโอเค ถ้ามันต่อทีเดียวขึ้นเลยมา เร็วๆดิมาเร็วๆ ไม่มีไล่ไปหมดแล้ว
กระโดดสิ
มา
ห้ามโดดห้ามโดดเขาไม่ให้โดดไม้เกต
ป้าจับให้ มาเร็วๆเก สเร็วๆนั่งลงมานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะ
แล้วค่อยสไลด์
แล้วเกสสไลเดอร์ลงมา
มันปลามันกลัวหมดแล้ว
ไม่มี ไม่มีรับประกัน นี่มีเวลาน้อยนะเร็วๆมาพุ่งมาเลยอย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะมาเร็ว
มาเลย
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลย
แน่ใจนะ
พุ่งมาเลยแน่ใจ
ถ้าเกิดมีปลาต่อหนู
รู้แล้วสัญญา มาพุ่งมาเร็วๆที่ประกอบกัน พุ่งมาสิ
ก่อน
พุ่งมา
บทจะลงก็กระโดดพรวดลงไป ถ่ายไม่ทันเลย
คือ แล้วป๊าป๊ากินน้ำเข้าไป
ป๊าป๊ากินน้ำมากไม่ได้นะคะ
ป๊าไป
มาใกล้
ถ่ายรูปก่อนนิดนึง
น้ำอันนี้กินมากไม่ได้นะมีแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นนิ่วได้นะคะ ห้ามกินน้ำค่ะ อันนี้มีทาง น้ำมาข้างหน้า ป้าพาเด็กๆไป บ่อแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะคะคนเล่นน้ำเยอะมาก นี่คือขนาดเมื่อกี้ตอน เราเดินเข้ามา เห็นคนแบบออกไปเยอะแล้วนึกว่าคนจะแบบใกล้ๆเกลี้ยงสระนะคะไม่มีเลย
ช่วยหน่อยอ๋อ ลื่นมาก โอ้นี่ก็มีเชือกนะ เชือกค่ะเชือกอ่ะ เดิน
เหมือนเคยเห็นในโทรศัพท์อ่ะ
ป๊าป๊านี่ acting เก่งสุด
เขาเคยไปเที่ยวที่นะว้าย
เฮ้ย โอ้ช่วยด้วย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  เอาเกสทำไมไม่ช่วยป๊าป๊าเลย มาม่าช่วยด้วยมาม่า
ฉันไม่หลงกลเขา
เอาขึ้นไปดิคนเอา
เอาขึ้นไปให้หมดเลยค่ะ
โดนแซงคิวอ่ะ น้องเคยดูพวกเราเหรอเคยดูเหรอน้องชื่ออะไรอ่ะ บอกกล้องชื่ออะไรคะ โมกุลอุ้ยซุปเปอร์ไซยาดิเฮ้ยดราก้อนบอลแซดเหรอ เดี๋ยวไปดูคลิปหนูอยู่ด้วยนะเที่ยวนี้อยู่ในคลิปเลยนะ
ป๊าเจ็บตูดเลย
เอาเจ็บตูดเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องกายตรงนู้นดีกว่าไป
เปลี่ยนที่กันเหรอคะ
เปลี่ยนที่ฮะตอนนี้เรามีภารกิจในการลอดใต้สะพานไปนะ
เดี๋ยวนะ
กายไปแล้วเกสไปลูกไป โอ้ไปอะได้จริงค่ะไปแล้วเอาเกสไปลูกไปไปเลย
เดี๋ยว
เกสไปเลยไปก่อนเลย
เก็บพุงหน่อยเก็บพุงหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าถ่ายพุงนะอย่าเห็นนมเขานะอย่านะอย่านะปิดนมก่อน ไปแล้วค่ะลอดใต้สะพานแล้วค่ะเลย
เร็วเร็วเอาเลย เร็วเร็วเร็วมันจะตามหลังนะ
โอ๊ยติดพุงอ่ะ โอ้โห ถ้าเด็กๆก็สบายดีอ่ะผู้ใหญ่แล้วจะ
ใหญ่มันยากอะเนี่ย
มีคนเล่งอยู่ข้างหลังเลยค่ะ เอา เดี๋ยวระวังลื่นล้มนะ โอ้ตรงนี้ดีว่ะนอนเล่นได้เลยนะเนี่ย มันมีความสุขตรงนี้แหละ ใครตัดต่อช่วยรีทัชพุงด้วยนะ โอ้ เฮ้ยทำไมมีคนมาแกล้งเราด้วยเนี่ย ฮะยังไงเนี่ยฟันหลอเนี่ยฮะ ดีนะ โอ้ น้องเกสเป็นไงฮะชอบไหมฮะ ชอบนะฮะกายไปนู่นแล้วกายโอ้ กายไปไหน โอ้โดดไม่ได้นะลูกโดดไม่ได้นะเบาๆนะ โอ้เนี่ย ตรงเนี้ยแค่แบบนั่งให้ อะไรอ่ะต้านน้ำตกก็มีความสุขแล้วนี่ไหลไปทางนู้นเนี่ยโอ้น้ำก็สวยน้ำก็ใส เกสไปไหนฮะน้องเกสค่ะ น้องเกสนอนลงไปเลยหนึ่งรูปสิคะ น้องเกสนอนลงไปเลยลูกนอนพิงลงไปเลย กางแขนเลยลูกโอ้ เป็นไงต้านไหมสบายไหมนอนลงไปเลย ไม่ได้เหรอ
อยากไปตรงลึกๆ
ตรงไหนคะ ฝั่งนู้นเหรอ ไม่กลัวปลาแล้วเหรอ ฮะ ไม่มา ไปก็ได้ เดี๋ยวให้มาม่าดูกายตรงนี้นะ เดี๋ยวจะขอตัวไปเล่นกับน้องเกสแล้วนะน้องเกสบ๊ายบายค่ะ กาย กายไปไหนกายบ๊ายบายแล้ว <laughs> มาม่าบ๊ายบายแล้ว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย